พี่อันคะ
มีอะไรเนตร
เอ่อ พรุ่งนี้เนตขอลาได้ไหมคะ
พรุ่งนี้เหรอ แต่ว่า เดือนนี้เนตรใช้วันหยุดหมดแล้วนะ
พอดีเพื่อนมาทำธุระแถวนี้อะค่ะ เขาก็เลยชวนไปเที่ยว นะคะพี่อัน ให้เนตลาเถอะนะคะ คนนี้สนิทจริงๆ ตั้งแต่เรียนจบไปอะไม่ได้เจอกันเลย
แล้วเพื่อนว่างกี่วันล่ะ
สี่วันค่ะ ว่างถึงแค่วันจันทร์
อืม ช่วงนี้งานเราเยอะมากเลยนะ วันนี้วันพฤหัส งั้น พรุ่งนี้เน่มาทำงานให้พี่ก่อนแล้วกันนะ วันจันทร์ก็ค่อยลา
ไม่ได้ค่ะ เอ่อพอดีเพื่อนจองที่พักไว้แล้ว ยังไงเนี่ยก็ต้องลาพรุ่งนี้ค่ะพี่อัน
จองที่พักแล้ว ทั้งๆที่พี่ยังไม่ได้อนุมัติให้เนตรลาเนี่ยนะ
พอดีเพื่อนเป็นคนจัดการนะคะ เนตก็แค่ติดรถเขาไป
แต่ว่าช่วงนี้เรามีประชุมกันทุกวันเลยนะ ไหนจะงานที่ค้างอีกเยอะแยะเลย
เอ่อ งั้นพี่อันก็เอาส่วนของเนตรไปให้คนอื่นทำก่อนก็ได้นี่คะ
พี่ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะเนตร เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็มีงานเยอะเหมือนกัน
งั้น ถ้าเนตรกลับมาจะรีบทำให้เสร็จ นะพี่อันให้เนตรลาเถอะนะคะ
ถ้าพี่ให้เนตรลาแล้วงานที่ค้างอยู่แบบนี้คนอื่นเขาก็ต้องมาทำแทนเนตรนะสิ
ถ้างั้นเดือนหน้าเนตรจะไม่ลาเลยค่ะ แล้วก็จะทำ โอ ที จนกว่างานจะเสร็จ
อืม ถ้าเนตรพูดแบบนี้ พี่ให้เนตรลาก็ได้ เอาใบลามาสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะพี่อัน
แหม เตรียมมาซะพร้อมเชียวนะ อ่ะ เรียบร้อยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เที่ยวให้สนุกดูแลตัวเองดีล่ะ มีงานรอเราอีกเพียบเลย งั้นเดี๋ยวพี่ไปพบลูกค้าก่อนนะ
ค่ะพี่อัน ฮัลโหล ว่าไงแก
แกฉันเบื่ออยากไปเที่ยว
ไปดิ ฉันอยากไปเที่ยวทะเล ใส่ชุดว่ายน้ำสวยๆซะหน่อย
แต่ว่า ก็บอกว่าวันลาแกหมดแล้วนี่
เออ เรื่องนั้นอะสบายมาก เดี๋ยวฉันจัดการเอง
โอเค งั้นฉันจองที่พักเลยนะ
ได้ ฉันไปแน่นอน แค่นี้นะ เดี๋ยวฉันจะไปตีหน้าเศร้า ขอลางานซะหน่อย แค่นี้นะ บาย
ลืมเอกสารมาได้ยังไงเนี่ย
ใครอีกเนี่ย แม่อีกแหละ ฮัลโหลว่าไงแม่ โทรอยู่นั่นแหละ
แม่จะโทรมาบอกว่า
พรุ่งนี้หมอนัด พาแม่ไปหาหมอได้ไหมลูก
โอ๊ยแล้วทำไมแม่ไม่บอกหนูตั้งแต่นานๆว่ามีนัดหาหมออ่ะ
แม่บอกไปแล้วนะตั้งแต่ต้นเดือน แล้วนี่ อาการแม่ก็กำเริบ
แม่ก็กินยาไปก่อนสิ ช่วงเนี้ยหนูงานเยอะ เนี่ยต้องทำโอทีอีก หรือแม่ไปหาหมอเองได้ไหมล่ะ แค่นี้นะแม่ ทำงานก่อน
เนตร
ค่ะพี่อัน ไหนพี่อันบอกว่าจะไปพบลูกค้าไงคะ
พอดีพี่เพิ่งนึกได้อะว่าพี่เขียนวันลาของเนตรผิด เดี๋ยวพี่แก้ให้นะ
เออได้ค่ะ นี่ค่ะพี่อัน พี่อันทำอะไรคะ
ก็ทำลายใบลาทิ้งยังไงล่ะ
นั่นแหละค่ะ พี่อันทำแบบนี้ทำไมคะ
เพราะว่าพี่ได้ยินที่เนตรคุยกับแม่หมดแล้วไง พี่ไม่อนุมัติให้เนตรลาไปเที่ยวกับเพื่อนหรอกนะ
พี่อันทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ พี่อันเซ็นอนุมัติแล้ว ยกเลิกไม่ได้ค่ะ
ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ พี่เป็นหัวหน้า จะอนุมัติหรือว่ายกเลิกวันลาก็ได้ และทุกคนที่ทำงานในบริษัทนี้ความกตัญญูต้องมาก่อน พี่มีทางเลือกให้เนตรสองทางนะ หนึ่ง พาแม่ไปหาหมอก่อน และพี่จะอนุมัติให้ลา สอง ถ้าเนตรอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อน เนตรก็ไปได้เลยนะ แต่เนตรต้องไปเขียนใบลาออก และไปยื่นซะ แต่เนตรต้องไปเขียนใบลาออก และไปยื่นซะ ความกตัญญูเป็นคุณธรรม ที่ทำให้ชีวิตนั้นมีค่า และอย่าลืมว่าในทุกการตัดสินใจของเรานั้น มีความรับผิดชอบที่ตามมาเสมอ